ไม่อยากโดนลดค่าการมองเห็นไม่อยากโดนปิดช่อง ต้องไปศึกษากฎ 13 ข้อกฎชุมชนของ TikTok ค่ะ ใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนตามปูไปดูกันเลยค่ะ
ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วกดขีด3ขีดด้านบนขวามือนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะคะ หาเมนูคำว่า ข้อกำหนดและนโยบายค่ะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะ มาหาคำว่าแนวทางปฏิบัติของชุมชนค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา 13 ข้อ แนวทางปฏิบัติชุมชน 13 ข้อนะคะ ความปลอดภัยของผู้เยาว์พฤติกรรมต่างๆ เพื่อนๆลองใช้เวลาสัก5 นาที 10 นาทีนะคะ ไปลองศึกษาดูนะคะ เราจะได้ไม่โดนปิดกั้นนะคะ ไม่โดนลดค่าการมองเห็น ช่องไม่ปลิวด้วยค่ะ เวลาทำคลิปไลฟ์นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะคะ มาดามปูรอบ TikTok ค่ะ